กรมพระศรีสวางควัฒนพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปในพิธีพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมอัศวินแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครโดยมีสคลินิกเกียรติคุณนายแพทย์อุดมคชินทรประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์รัชตะรัชตนาวิน รักษาการรองเลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และรองประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ทัศนาบุญทองกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ ในพระอุปถัมภ์สพยจิรพรเหล่าธรรมทัศน์กรรมการประชาสัมพันธ์มูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์สพยสฤกพันธ์วิไลลักษณ์ ประธานคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการและคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์เข้าเฝ้ารับเสด็จ โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับคณะกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์และกรรมการสรรหาและกลั่นกรองจำนวนสองชุด จากนั้น พระราชทานพระวโรกาสให้ประธานกรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ในพระอุปถัมภ์กล่าวประกาศสดุดีเกียรติคุณและกราบทูลเบิกผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งได้แก่ศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อลาวีจากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้าเฝ้ารับพระราชทานรางวัลจำนวนหนึ่งราย จากนั้นประธานคณะกรรมการจัดการประชุมวิชาการเข้าเฝ้าถวายสูจิบัตรศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสวางควัฒนวรขัตติยราชนารีมีพระดำรัสเปิดการประชุมวิชาการ Thailand Against Cancer as One และทรงรับฟังปาฐกถาพิเศษโดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อลาวีเกี่ยวกับผลงานด้านมะเร็งในหัวข้อ Molecular and Nuclear Imaging in Cancer Care Molecular and Nuclear Imaging in Cancer Care ตามลำดับ สำหรับศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อลาวี อาบาส อลาบี เอ็ม ดี เอ็ม ดี ฮอน พี เอช ดี ฮอน บี เอส ซี ฮอน ผู้ได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์สาขาวิชารังสีวิทยา โรงพยาบาลแห่งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย รองผู้อำนวยการสาขาวิชาผู้สูงอายุคณะแพทยศาสตร์พีเรลแมน มหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสหรัฐอเมริกา มีผลงานด้านมะเร็งเป็นที่ประจักษ์โดยเป็นผู้คิดค้นแนวคิดในการติดฉลากดีออกซิกลูโคส ดีออกซิกลูโคส ด้วยฟลูออไรด์ที่เปล่งโพซิตรอน สิบแปด เอฟ นำไปสู่การพัฒนาฟลูออโรเดกซีกลูโคส ฟลูออไรด์ดีออกซิกลูโคส เอฟ ดี จี ซึ่งเป็นสารเภสัชรังสีแรกที่ได้รับการอนุมัติทางคลินิกในการถ่ายภาพเพชรและเป็นสารเภสัชรังสีที่ยังคงใช้กันอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อาแบส อลาวี เป็นคนแรกที่นำ สิบแปด เอฟ เอฟ ดี จี สิบแปด เอฟ ดี จี มาใช้ในมนุษย์ตั้งแต่ในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก และทำการถ่ายภาพสมองโดยใช้เครื่องตรวจเอ็กซเรย์ปล่อยโฟตอนเดี่ยวหรือ Single Photon Emission Tomography เอส พี อี ที ที่ผลิตเอง นอกจากนี้เขายังทำงานเกี่ยวกับการสร้างภาพของร่างกายมนุษย์ทั้งหมดผ่านเครื่องมือเรคติไลเนียทีมของเขาเป็นผู้บุกเบิกการใช้ สิบแปด เอฟ เอฟ ดี จี ในการถ่ายภาพสมองปกติและความผิดปกติของสมอง และยังได้แนะนำการใช้ สิบแปด เอฟ เอฟ ดี จี สำหรับการถ่ายภาพเพศสแกนในมะเร็ง การติดเชื้อการอักเสบหลอดเลือดแข็งตัวการตรวจจับก้อนและความผิดปกติของกล้ามเนื้อ